สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงวิธีการพูดหน้ากล้องยังไงนะครับให้เกิดความมั่นใจ
ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
ซึ่งหลักๆอันดับแรกก็คือเป็นความที่เราต้องฝึกกันบ่อยๆนะครับเพื่อที่ จะทำให้เรานั้นมีความเคยชินกับกล้องมือถือหรือว่ากล้อง ที่เราจะถ่ายวิดีโอนะครับพอเราพูดไปสักพักหนึ่งนะครับมันจะเกิดความเคยชินความเขินตรงนี้มันก็จะหายไปมันก็ทำให้เราเกิดความมั่นใจนะครับในการที่เราจะพูดหน้ากล้องนะครับเทคนิคง่ายๆนะครับที่ผมจะมาแนะนำก็คือ วันนี้ให้เพื่อนๆทุกคนนั้นฝึกพูดกับกล้องนะครับไม่ว่าคุณจะ ทำอะไร คุณก็ถ่ายคุณก็พูดนะครับเพื่อที่ คุณนั้นจะได้ชินกับกล้องนะครับแล้วก็ ที่สำคัญมันจะลดการตื่นเต้นนะครับ เหมือนกับผมแรกๆก็อาจจะฟังแล้วเหมือนตื่นเต้นนะครับแต่พอตอนหลังๆเนี่ยเราจะเกิดความเคยชินเพราะว่าเราได้ทำคลิปบ่อยๆนะครับแล้วก็ได้เริ่มหัดพูดหน้ากล้องนะครับมันทำให้เรานั้นลดการตื่นเต้นนะครับ ซึ่งเทคนิคนี้ถือว่าเป็นเทคนิคสำคัญนะครับในการที่เราจะผ่านด่านแรกนะครับในการที่เราจะทำคลิปนะครับหรือว่าเราจะทำการไลฟ์สดนะครับซึ่งในการทำบ่อยๆตรงนี้นะครับมันจะมีวิธีการนะครับเช่นการไลฟ์สดมันเขาก็จะมีกลุ่มหนึ่งนะครับที่จะ ฝึกเรานะครับให้เรานั้นมีความกล้าที่จะพูดนะครับเขาจะใส่หัวข้อนะครับแบ่งหัวข้อให้เรานะครับเป็นเวลา 21 วันนะครับเพื่อให้เรานั้นเกิดความต่อเนื่องนะครับในการ พูดว่าไลฟ์นะครับเพื่อที่จะลดความตื่นเต้นนะครับของเรา ซึ่งวันนี้เทคนิคที่ผมมาแนะนำก็คือการพูดบ่อยๆการอัดคลิปบ่อยๆนะครับอาจจะเป็นวิธีหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้เพื่อนๆนั้นสามารถพูด และก็ อัดคลิปนะครับพูดกับกล้องได้โดยที่เรานั้นจะชินว่าไม่ตื่นเต้นนะครับจะพูดเหมือนกับพูดปกตินะครับกับ กล้องมือถือนะครับ สำหรับวันนี้ ก็มาแบ่งปันเทคนิคเพียงเท่านี้แล้วก็ขอเป็นกำลังใจสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการ ทำคลิปหรือว่า พูดหน้ากล้องอยู่นะครับทำคลิปอยู่ก็ขอเป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ